สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี เมนูมาฝากอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะแกงเขียวหวาน เป็นเขียวหวานเป็ดเนาะ มีเนื้อเป็ดสดอยู่นะคะ มาดูเครื่อง ก็มีกะทิค่ะวันใช้กะทิกล่องใบ ใบโหระพา ใบกะเพรา ก็พริกแดงหั่นซอย เครื่องแกงเขียวหวาน ก็มีมะเขือเปราะกับมะเขือพวงนะคะ ตอนนี้เราเอาเป็ดลงกระทะรวนก่อนเนาะ รวนให้ ได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยเอาออก ให้น้ำคาวเป็ดออกก่อนเนาะ ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ พักไว้ก่อน เรามาหั่นเป็ดกันก่อนนะคะ เป็ดนี้หั่นแล้วเราจะเอาไปรวนก่อนเนาะ ให้น้ำคาวเป็ดออก ใครไม่ชอบกินหนังก็เลาะหนังออกได้นะคะเป็ด แต่นี้เราจะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเอาขอหั่นเป็ดให้เสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้เราเอาเป็ดลงกระทะรวนก่อนเนาะ รวนให้ ได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยเอาออก ให้น้ำคาวเป็ดออกก่อนเนาะ ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ พักไว้ก่อน แล้วเรามาผัดเครื่องแกงของเราเลยนะคะ เครื่องแกงเราจะผัดกับน้ำมันก่อนเนาะ แล้วค่อยเอากะทิลงทีหลัง แล้วผัดผัดพริกแกงเราก็จะใส่ กะปิลงไปหน่อยค่ะ เพื่อความนัวความหอมเนาะ ใส่กะปิลงไปหน่อยนะคะ เพราะพริกแกงเรา ซื้อเป็นซองมา ส่วนมากเขาจะไม่ได้ใส่ให้หรอก ใส่กะทิลงไปผัดก่อน เติมกะทิอีกหน่อยนะคะ โทษค่ะ แล้วเราก็เอาเป็ดใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เติมน้ำ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุง ตอนนี้เนื้อเป็ดเราก็สุก ใช้ได้นะคะ เราก็หั่นมะเขือลงไปเลยค่ะ หั่นช่วง กระทะร้อนๆนะคะ มะเขือเราก็จะไม่ดำค่ะ ใส่เลยค่ะ มะเขืออ่อนดีจัง ถ้าทำอย่างนี้นะมะเขือเราจะไม่ดำนะคะ ก็จะโดนความร้อนพอดี ก็ใส่มะเขือพวงเลยค่ะ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ผงนัวนิดหน่อย เพื่อความอร่อยนะคะ มาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วเราก็ใส่ใบ โหระพากับใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ พริกแดงโรยเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แกงเขียวหวานอร่อยอร่อยแล้วนะคะ ราดกับขนมจีนก็ได้ค่ะ สุดท้ายใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ เพิ่มความเข้มข้นนะคะ ใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานเรา แล้วค่ะ แกงเป็ด แกงเขียวหวานเป็ดเราพร้อมเสิร์ฟนะคะ ถ้าชอบกดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ทุกๆคลิปของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ